เวลาหลบมาหาเมียหลวง หลบมาตอนที่ร่างกายหมดแรง ใบแดงแห้งเปล่า ข้าวแดกไม่ได้ ไข้เดินไม่รอด เส้นเลือดขอดในสมองแตกตาย มึงแหละโบพวกเพื่อนโอ้ให้กูจัก
พระพุทธเจ้าผู้ใหญ่พูนเป็นตัวแทนเกษตรกรชาวภาคใต้ มาเข้าเฝ้าหม่อมพ่อและก็หม่อมแม่ทั้งสองพระองค์ อ๋อ นี่เป็นตัวแทนเกษตรกรชาวภาคใต้ พระเจ้าค่ะ วันนี้ไม่ได้มาในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน แต่มาในฐานะตัวแทนเกษตรกรชาวภาคใต้ เพราะตอนนี้เกษตรกรชาวภาคใต้ลำบากนัก ลำบากมาก พระเจ้าค่ะ ลำบากถึงขั้นที่เปลี่ยนชื่อแล้วเนาะ เปลี่ยนยังไง เปลี่ยนจากเกษตรกรเป็นเกษตรตายก่อน ทำไมตายก่อน อยู่ไม่ไหวแล้ว พืชผลทางด้านการเกษตรราคาต่ำลง ต่ำลง ต่ำลง แต่สินค้าอุปโภคบริโภคในท้องตลาดทยอยกันขึ้น ทยอยกันขึ้น นี่แหละแต่ว่าที่หาหัวรุ่งขึ้นแล้วหลาวน้ำมัน ทั้งบางจาก ทั้ง ปตท. ทุกอย่างขึ้นหมด สินค้าอุปโภคบริโภค แต่พืชผลทางด้านการเกษตรราคาต่ำลง ต่ำลง โดยเฉพาะตอนนี้ราคายางพารา มีแนวโน้มว่าจะต่ำลง ต่ำลงเรื่อยๆ เพราะเราชาวภาคใต้ถือว่ายางพารานี่เป็นพืชเกษตรกรรมที่ทำให้คนใต้เราลืมตาอ้าปากได้เมื่อยางพาราราคาดี ลูกก็ได้เรียนสูงๆ เวลายางราคาดี รถก็ได้ซื้อกระบะมั่งเก๋งมั่ง มาขับมาขี่ อาหารก็ได้กินอุดมสมบูรณ์ ตังค์ก็ได้พาไปให้หมอนวด พาให้เมียน้อย พาให้กิ๊กมั่ง แต่พอยางราคาลงเอาไม่ทัน ลูกก็ไม่ได้เรียนต่อ รถก็ถูกยึด ยึดแล้วครับ รถผมถูกยึดแล้วครับ เมียน้อยก็เพื่อนเอา นักร้องก็เพื่อนพา กิ๊กก็สูญ แต่ว่าคนใต้เราก็พอได้เหมือน สมัยยางโล 90 บาท ตอนนั้นยิ่งลักษณ์ ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่เอา ปิดถนนเอเชียแค่ควนหนองหงส์ อำเภอชะอวด จังหวัดคอน ปิดถนนเอเชียแค่หนองดี อำเภอนาบอน จังหวัดคอน ไม่พอ ไปปิดแค่บางสะพาน ประจวบคีรีขันธ์ หยิกเช้า หยิกเที่ยง หยิกค่ำ ไม่ใช่รู้นี่เพื่อนพาก็ไปกัน ยิ่งลักษณ์ ชินวัตรออกไป ยิ่งลักษณ์ ชินวัตรออกไป เราไม่ต้องการยางพาราโล 90 คนใต้ต้องการยางพาราโล 120 ไม่เอาโล 90 สมัยยิ่งลักษณ์ ชินวัตร พอทหารปฏิวัติรัฐประหาร 2 โล 100 เงียบฉี่ สมน้ำหน้าหยิกแกง แสดงว่าบ้านเมืองลำบาก ลำบาก แล้วนักการเมืองได้ช่วยเหลืออะไรบ้างไหม อ๋อ จะแหลงเรื่องนักการเมืองหม่อมพ่อ เนี่ยแต่ทหารได้ปฏิวัติเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ที่ผ่านมา ก็เพราะนักการเมือง
เพราะนักการเมืองยังไงล่ะผู้ใหญ่พูน
เพราะเราให้เป็นนักการเมืองมันไปเป็นนักโกงเมือง ให้เป็นนักการเมืองไปเป็นนักกินเมือง อยู่บ้านเราถือพรหมวิหารสี่ มันพ่อท่านปองวัดสระใหญ่วะ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา พอนั่งสภาอยู่ทำเนียบเปลี่ยนพรามปน เปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนจากพรหมวิหารสี่เป็นพรหมสี่ พรหมวินาศสี่คืออะไรเราไม่เคยได้ยิน อย่าว่าแต่หม่อมพ่อ นู่นลุงวี ผัวป้าอีทนำไหว้พระทุกวันยังไม่รู้เลย แต่เกล้ากระหม่อมไปถามผู้ใหญ่พี ผัวน้องเลียด ผู้ใหญ่พีบอกว่าพรหมวินาศสี่ก็พวกนักการเมืองชั้นเลว หนึ่ง บ้าอำนาจ สอง ฉ้อราษฎร์บังหลวง สาม หลอกลวงลูกน้อง สี่ ยกย่องคนเลว นี่คือพรหมวินาศสี่ พระเจ้าค่ะ